สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดี สวัสดี วันนี้ผมมาสายจัด มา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 เริ่มกันเลยดีกว่าไป ดู frame rate frame rate แบบสาม frame rate สาม ห้า สี่หกสองอือหืออะไรวะเนี่ย
มันโดนใครไม่โดนสภา โอเคทุกอย่าง ไม่ก็เขาก็ อะไรของนายเนี่ย ไม่ไม่ก็แค่เช็คอะ
โอ้แฟม frame rate ผมตก ทุกคน frame rate ตกมาก แบบสี่ห้าอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมาเดี๋ยวฉันเล่นก่อนแล้วฉันค่อยกินทีหลังของเต็ม
frame rate ตกจัดเลย
โต๊ะเลย โอเคคนดูเราเล่นก่อน
มีอะไรเหรอ
เห็นฟุตไหม
ป้าเห็นยืนมองมองแล้ว
อ๋อเปล่า
เอาละฉันแจกไอติมแล้วกัน
แล้วเมื่อไหร่สองคนนี้จะเป็นแฟนกันครับ
ฉันว่าแปลก
ว่าไอติมฉันหายหมด โอ้ไปเข้าเทอมเลยนะ
ๆอ๋อ
สภาชอบเล่น สภาชอบเล่นผักกันเหรอครับ
ฉันยังอีกเยอะน่ะฉันเสกไปเยอะ
อ๋อแล้วผมผักสภา
โอ้ยนี่นายทำสภาเลยเหรอ
frame rate ทุกคน frame rate ตก
เล่นเล่นกัน
อย่าไปกลัวเว้ยฉันอย่าไปกลัวจะต้องถูก
ยืนมาเลย
อะไรเนี่ยฉันยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย ตีแรงที่ผายเลย
นี่นี่ส
ยืนมาใกล้ไง
ฉันจะ
นี่นี่สภาสภา
ใจ
ก็ไม่แน่ใจว่าที่อยู่ไหนพอดีฉันได้มาสองเล่ม
มาแล้ว
เฮ้ย
ฉันแบบเป็นธุรกิจเลยตอนเนี้ย
frame rate
เป็นเรื่องหนึ่งนะ
โดรายากินะ
จัดเลย
โดรายากิ
ทุกคน frame rate ผม
ใช่ใช่มีมีไส้ถั่วแดงข้างใน
ขนาดนี้
เออนั่นแหละ โอ้ยใครเนี่ยโอ้โหนายนายตกตูดติดไม้กวาดขาดนิดนึง โอ้โห แต่แต่ฉันก็ตก
คนนี้ไงที่
เขากิ่งไม้กวาดเสียบไว้หรือเปล่า
เขาเขา
ใครจุดไม้กวาด
เลย
โอเค
ลูกฉัน
เล่นเล่นกับทิวไหม
อ่าฉันจะให้ลูกเพิ่ม
เป็นไรนะ
เล่นกับแมทไหม
เล่นกับแมทธิวเลยเฮ้ยแมทธิวเอาจะเท่
ฮะ
นี่ใครเนี่ย เอาหัวหน้าบ้าน
อะไรนะ
เข้าใจในตัวนายแมทธิว
เจ้าหนู
อะไร
เอาเต็มไหมไหม ก็อย่าขโมยไอติมเด็ก
เจ้าตัวเล็กนี่ใคร
อ่ะนายอยากได้ด้วยใช่ไหมเอาไหม
ฉันเจอเขาเมื่อปีหนึ่งตอนงานได้ลำ
แล้วเมื่อไหร่เจ้าหนูจะสูงอ่ะชอบกินนม
เขาตัวมันจิ๋วมากเลยนี่
คนแป๊บนึง frame rate ตก frame rate ตก
นะน้องข้างใน
ใช่ไหมไม่ไม่ไม่เหมือนคนเนี้ยไม่เหมือนคนเนี้ย
หวัดดีหวัดดีแอดมิน
จริงจริง
ผมผมก็ผมแหลกแหลกมาก
จริงอันนี้ไม่เถียง
แก้มได้
แหลกจัดเลย
ไม่ไม่เขาไม่ถูกต้องไงดูดิฉันนี่เครียด
วันนี้ผมว่าทุกคนต้องทนดูความแหลกนี่ไปก่อนเพราะมันแหลก
เจ้าหนูหลงบ้านหรือเปล่า
โอ้ยนี่น่ารัก
เจ้าหนูหลงบ้านหรือเปล่า มีอะไรไหม
นี่เจ้าเซน
ใช่ไหม
เออ
นี่เจ้าเซน
ต้องฉันน่ะต้องถาม
นี่เจ้าเซน
ใช่ใช่
หวัดดี
สุดไหม
หวัดดี
อ้าว
เอ้านายก็อยู่บ้านเดียวกันนี่
ไม่ใช่
หนักหนักไงหนักแค่ไหนไม่รู้อ่ะถามใจเธอดู
ล่าล่า
โอ้ยจะเอาให้เสือกินเหรอ
ไปเต้นเต้นรำกับเบียร์ลีนหน่อย
ฮะ
ฉันว่ามันหล่นไปข้างล่างเมื่อกี้
เต้นรำกับเบียร์ลีนหน่อย
เหรอ
ตักกันเต้นได้
ไม่กีฬามีคู่แล้ว
เออจากคนมาตาม
โอ้ย
น่ารักกันดีนะ
ฉันแต่ตอนนั้นไปเที่ยวด้วยกันเธอไม่อยู่
เอาเอาไปหนึ่งไงอ้าวอ้าว
เครียดเลยกระจอกไม่มีแล้วแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปเที่ยวอ่ะภาษาอาจารย์บอกจะได้ไปทัศนศึกษาเนี่ยวันอาทิตย์เหรอ
เวทหรือเปล่า
เฮมิน่า
หรือทำรายงาน
วันที่ชม
รายงานแบบไหนถ้าเป็นรายงาน
โอ้
ถ้าเป็นเวทเวทแบบไหนธาตุอะไรเป็นสีอะไร
เฮมิน่าสมุดอยู่ไหน
เอา
อันนี้โอ
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงจอฉันหมุน
โอ้
ว่านายกันไหน
เฮมิน่า
ไม่มีอะไรท
กำลังคุยคุยกันอยู่แล้วเขาก็หาย
ำไหนอ่ะ
อ่า
ฉันก็เห็น
เดี๋ยว
โอ้ยทำไมเนี่ย
มีมี
โอ้ my god
โอ้ยใครใครทำท่านั่ง
โอ้โห
โอ้โหความแหลกนี่มันอะไรกันอ่ะ
เพื่อนที่จะเอาไม้กวาด
นี่ สมุดอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยว ฉันซ่อมเองฉันซ่อมเองฉันระเบิด
อ่า
อ่ะ
เดี๋ยว
เข้าตัวหรือเปล่า เข้าตัวหรือเปล่า
ร้อยร้อยใครทำผิดกฎบ้านบ้างอ่ะ
ไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยวก่อน เยอะไหม
ไม่รู้
มันตกลงไปด้านล่างเหรอ
โทษนะ
นี่ใครเนี่ยหัวคิมคลี
ตีละลายนะ
ตกลงไปด้านล่างเหรอ
ไหนอ่ะ
มันตกลงไปด้านล่างเหรอ
ไหนไหน
นี่ มันตกลงไปด้านล่างเหรอ
ไหนอ่ะใครเมื่อกี้ใครผลักฉันอ่ะอ๋อไม่มี ฉัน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 เล่นละครสั้น
เอาสมุดเปล่าไปใช้แทนก่อน
โอ้ยต้องเข้าโรงพยาบาล
ฮะ
เฮ้ยแล้ว
นี่เฮ้อเฮ้อสมุดสมุดอยู่ไหน สมุดตกลงไปด้านล่างเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ใช่ไปโยนตรงนั้น
ไม่เอานะอย่าให้ใครเจ็บใจก็พอแค่นั้นแหละ
เลมอน
ไม่ได้มีอะไร
หัวใครนะ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ไม่ไม่จริงใช่ไหม เออเออโอเคโอเคโอเค แก้แก้ด้วยสมุดกะ แก้ด้วยสมุด แก้ด้วยสมุดเปล่าไปก่อนก็แล้วกันนะ
ใช่ใช่
<laughs>
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
มีไหมล่ะ
เออ ก็เป็นต้องไปขอศาสตราจารย์เนี่ยต้องไปขอคนที่มี โอ้ตาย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 ต้องต้องไปขอศาสตราจารย์ขอขอศาสตราจารย์วินเซนต์ได้ไหมศาสตราจารย์เออ
<laughs>
ศาสตราจารย์
ไม่ไม่เป็น อุ้ยไหน
ศาสตราจารย์ฮะ
เขียนรถ
ขอสมุดหน่อย สมุดสมุดสมุด
อะไร
ขอสมุดหน่อย สมุดบันทึกอะสมุดสมุดบันทึกอะ
สมุดบันทึกจ่ายมาพันล้านเหรียญ
โห หนูไม่มีตังค่ะ หนูเป็นนักเรียน หนูไม่ได้เป็นคนรวยค่ะ อ่ะ
ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันก็น่าจะต้องสอนนักเรียนของฉัน
แวดแวด อุ้ยอาจารย์
ว้า
เดี๋ยวไปตามนักเรียนจำไม่ได้เหมือนกันว่า
ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย เป็นตัวลอย
ฉันก็มาคุยกับนักเรียนของฉันงั้นเดี๋ยวฉัน
ไปเลยไหมสามทุ่มสามสามแล้วทำไงดี
หลังเรียนเถอะ
ฮะ โอ้ย
ว่า
โอ้ย frame rate ชั้นสามสี่โอ้โห frame rate สอง ความแหลกนี่มันอะไรกัน
เธอมาตรงนี้ได้ไหมนี่คุยตรงนี้
ได้สิได้ได้ได้
หลังเรียนเสร็จนะ
โอเค แต่ว่า frame rate ชั้นสองสามเนี่ยโอ้โห frame rate ตก
สี่ทุ่มไปเธอต้องมาปล่อย
โหสี่ทุ่มเหรอ ฉันจะบอกว่า frame rate ตอนนี้ฉันตกมากๆเลยอะ frame rate ตกไปที่สองสามแม่งสองไม่เกินสี่เลยอะตอนเนี้ย ฉันเกลียดอะ <chuckles>